โปรดทราบผู้โดยสารยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่ 1 โปรดยืนถอยห่างจากเส้นประครับ ออกจากสถานีนาสารเดี๋ยวส่งผู้โดยสาร สถานีสุราษฎร์ธานีไชยา หลังสวนและสถานีชุมพรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
เป็น แดวูสี่
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทย และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีก
ที่ห้าครับผม
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีนาสารขอบคุณครับ
คันที่หก คันที่เจ็ดน่าจะแค่7/1นะ7ยังแดวูนะ7/1ได้โตเกียว ตามด้วยเสบียง แล้วก็นั่งชั้นสองชั้นสามได้สามตู้ ชั้นสามวันนี้เต็มเอียดแล้วครับ